ครับมันมีคำอยู่คำหนึ่งแต่ตอนที่ไปเรียนเภสัชกรรม นะครับเภสัชกรรมไทย มีคำอยู่คำหนึ่งที่มันสะกิดใจ แล้วก็จำมาจนทุกวันนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ คำว่า แพทย์ ศิลปะ นะครับแพทย์ศิลปะ เอ๊ะทำไมต้องเป็นศิลปะทำไมต้องเป็นศิลปิน ในเรื่องของแพทย์ในการรักษาโรคเนี่ยนะครับโรคศิลปะอะไรเงี้ยโรคศิลปะ ก็พอดี เพิ่งจะรู้ฮะเพิ่งจะรู้ตอนที่ไปเรียนเภสัชกรรมนั่นเอง เพิ่งจะรู้ว่ามันเป็นศิลปะจริงๆในการใช้ยาในการรักษาผู้ป่วย นะครับ เพราะว่ามันมีองค์ประกอบหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกินนะครับในการที่จะเอามาประมวลผลในการรักษาคนเช่นการวินิจฉัยการดู ส่วนประกอบเยอะแยะมากมายของผู้ป่วยการดู การที่จะใช้สมุนไพรอะไรต่างๆมีต้นอะไรบ้างมียาอะไรบ้างที่จะมาปรุงที่จะมาผสมผสานกันให้มันเข้าถูกบริบทของโรค โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องกัญชา นะครับมีคนถามมามากว่ากัญชารักษาโรคได้อย่างไรกินอย่างไรต่างๆนี่นะครับ มันก็เลยทำให้ผมเก็ตทางเข้าใจในเรื่องคำว่าโรคศิลปะมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างเรื่องกัญชามีคนถามมาเยอะนะครับว่าใช้ยังไง นะครับ ผมจะไม่ได้กล่าวถึงเรื่องของกัญชาและประวัติความเป็นมาว่ามันเป็นยาเสพติดอย่างไรนะครับ มันเป็นยาเสพติดได้อย่างไรแล้วก็มันมา ถึงตอนนี้นะครับเป็นพืชสมุนไพรควบคุมได้อย่างไรจะไม่พูดถึงตรงนั้นผมจะพูดถึงเรื่องของการที่จะมาใช้กัญชาให้เกิดประโยชน์จริงๆเนี่ยมันทำอย่างไรนะครับ อันนี้ กัญชาเนี่ยนะครับมันมีสารอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายในกัญชานั้นนะครับ แต่ตัวที่เป็นพระเอกนางเอกจริงๆก็คือตัว THC กับ CBD เพราะฉะนั้นในที่นี้ผมจะกล่าวถึงเฉพาะ THC กับ CBD เท่านั้นนะครับพวกเทอร์พีนที่มีอยู่เป็นพันๆชนิด พวก CBA CBN อะไรต่างๆเนี้ยผมยังจะไม่พูดถึงเพราะว่ามันเป็นองค์ประกอบ เหมือนกับว่าเราฟังดนตรีทั้งคณะนะครับ ตอนนี้ ในฝ่ายทางตะวันตกหรือแพทย์แผนตะวันตกหรือแพทย์แผนปัจจุบันก็ดีนะครับมักที่จะเอาสารอะไรต่างๆในกัญชาแยกออกจากกันโดยกระบวนการการสกัด นะครับ ใช้เทคโนโลยีใช้เครื่องจักรนั้นมาสกัด CBN ออกต่างหาก CBD ออกต่างหาก THC ออกต่างหากเงี้ยนะฮะและเอาไปรักษา ซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าเขาทำเพื่ออะไรนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยกัญชานี่ในตั้งแต่สมัย ครั้งพระนารายณ์มหาราชนะครับ มีตำรับยาที่เป็นโรงพยาบาล สมัยกรุงศรีอยุธยามาแล้วสมัยพ่อขุนรามคำแหงมาแล้วนะครับ ที่ให้ปลูกทรงให้ปลูกกัญชา ที่เขาสัพยานะฮะ ตั้งแต่นั้นมาแล้วนะครับการใช้กัญชาในตำรับแพทย์แผนไทยนะครับ ตำราโอสถพระนารายณ์นะฮะ ส่วนใหญ่แล้วจะใช้กัญชาทั้ง5คำว่าทั้ง5ก็คือตั้งแต่ รากต้น นะครับกิ่งก้านใบ ดอกเมล็ดต่างๆเนี่ยเรียกว่าทั้ง5เพื่อที่จะให้มันออกฤทธิ์ได้ ครบองค์ประกอบของมัน นะครับ ตอนนี้ อย่างที่บอกผมจะพูดถึงเฉพาะเรื่องของTHC กับ CBD นะครับผมจะเทียบให้เห็นง่ายๆนะครับใช้ภาษาชาวบ้านชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเลยแหละนะครับ THC นี่นะฮะ จะเป็นตัวที่กระตุ้น และก็ทำให้เมา นะครับ CBD จะเป็นตัวเข้าไปรักษา นะครับตอนนี้มันจะรักษาได้อย่างไร มันรักษาได้ทุกโรคจริงหรือ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย นะครับ CBD นะครับ มันไม่ได้รักษาโรคโดยตรง นะครับมันเป็นเพียงสารที่จะเข้าไปร่วมกับ endocannabinoid คือตัว endocannabinoid เนี่ย CBD ในร่างกายของเรามันมีอยู่แล้ว ในรูปแบบของ ภูมิต้านทาน เราเกิดมาก็ติดตัวมาแล้วครับแล้วก็มีเยอะด้วยเยอะเยอะเยอะมากขึ้นมากขึ้นอายุน้อยลงน้อยลงน้อยลงต่ำอายุมากขึ้นมากขึ้นนะฮะ ไอตัว CBD ก็จะลดต่ำลงต่ำลงต่ำลงเป็นเรื่องธรรมดาของสังขาร นะครับเพราะว่ามันเป็น สารที่ ช่วยในการที่จะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย ตอนนี้มันจะทำหน้าที่ซ่อมแซมตรงนี้ได้ก็ตอนที่เราพักผ่อนเต็มที่โดยเฉพาะอย่างนี้เวลาหลับนอน ตั้งแต่ 4 ทุ่มถึงตี 2ประมาณนี้นะครับตัว CBD ก็ออกมาทำงานโอ้เร่งรีบเสริมสร้างส่วนที่สึกหรอของร่างกายให้ครบองค์ประกอบบริบูรณ์เท่าที่มันจะทำได้ นะครับแต่บังเอิญว่า ในการใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราทำลายร่างกายของเราทุกวัน เช่นบางคนกินอาหารเข้าไปยัดเข้าไปยัดเข้าไปซึ่งเป็นอาหารที่เป็นอันตรายต่อร่างกายไม่มีประโยชน์อะไรเลย ซ้ำไปทำลาย นะครับ CBD ที่อยู่ในร่างกายนั้นให้หมดสิ้นละ drop ลง drop ลงทีละน้อยละน้อยสวนทางกับอายุที่เพิ่มขึ้นประจำทุกวันทุกปีทุกเดือน นะครับ ฉะนั้น ไอตัว CBD ที่จะมาซ่อมแซมส่วนสึกหรอของร่างกายเนี่ยมันก็ลดน้อยถอยลงด้วยการทำลายตัวเอง แต่บังเอิญว่ากัญชาเนี่ยมันมี CBD ซึ่งเป็นตัวเดียวกันเป๊ะที่อยู่ในร่างกายของเรานะครับฉะนั้น เราก็จะรับ CBD ภายนอกเนี่ยจากกัญชานี่เข้าไปเสริมสร้างร่วมกับ CBD ที่อยู่ในร่างกายของเราโดยการนำของใครครับโดยการนำของ THC THC จะเป็นตัวกล่อมให้เราเนี่ยเคลิบเคลิ้มแล้วก็หลับสบายสบาย หลับสนิทอย่าลืมนะว่าการที่ CBD หรือว่าร่างกายของเราจะเสริมสร้างส่วนที่สึกหรอของร่างกายได้ดีที่สุดก็คือ เราหลับสนิท นะครับหลับสนิทยิ่งหลับสนิทเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้น แล้วก็ตอนช่วงในระหว่าง 4 ทุ่ม ถึง ตี 2 ตี 3ประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้ เมื่อมันเข้าไปทำหน้าที่เนี่ยโดยการนำของ THC มันนำอย่างไรผมจะยังไม่พูดถึงยังไม่ลงรายละเอียดนะฮะเพราะว่าต้องใช้เวลาเยอะนะครับ โอกาสหน้าจะว่ากันอีกทีหนึ่งตอนนี้ ถามว่าต้องใช้ขนาดไหน นี่สิเป็นเรื่องสำคัญมากๆเราต้องใช้ขนาดไหนนะครับปกติแล้วเราใช้น้ำมันกัญชาหยอดเข้าไปใต้ลิ้นที่ต้องการหยอดเข้าไปใต้ลิ้นก็เพื่อว่าให้มัน แอบสอบให้มันย่อยตั้งแต่อยู่ในปาก นะครับเพื่อจะเข้าสู่ในกระแสเลือดโดยไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อยเพราะถ้าผลกระบวนการย่อยเนี่ยผ่านตรงนี้นะครับมันก็จะไปสูญเสียในกระเพาะอาหารนะครับไปเจอกรดอะมิโนไปเจออาหารเก่าอาหารใหม่ต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ไป สู่กระบวนการแยกของไตนะครับซึ่งถ้าไตดีก็ดีไปถ้าไตไม่ดีนะครับก็จะสูญเสียไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าเราหยอดใต้ลิ้นอมไว้ใต้ลิ้นให้มันแอบสอบเข้าไปสู่ เส้นเลือดใหญ่ที่อยู่ในใต้ลิ้นมันจะเข้าไปโดยสมบูรณ์แบบของมันนี่ต่างหากที่ทำให้เราจำเป็นต้องหยอดตอนนี้หยอดขนาดไหนและกี่หยดล่ะ นะครับตอนนี้ความจำเป็นของการใช้น้ำมันกัญชาเนี่ยนะครับ มันต้องให้ถึงโดสของมัน นะครับถึงโดสของมันหรือทำให้ get high ผมต้องการจะใช้คำว่า get high เพราะไม่อยากใช้คำว่าเมานะครับเพราะไม่อยากใช้คำว่าเมา เพราะว่าคนเราเมาไม่เหมือนกัน เหมือนเมาเหล้าเนี่ย เมาไม่เหมือนกันออกอาการไม่เหมือนกันแล้วก็ขนาดนะครับขนาดที่จะใช้ให้เมาเหล้าเนี่ยไม่เหมือนกันด้วย บางคนเป๊กเดียวนิดหน่อยก็เมาแล้ว บางคนเป็นแก้วยังเมา2 แก้ว3 แก้วยังไม่เมา นะครับบางคนเมาแล้วร้องเพลงบางคนเมาแล้วร้องไห้บางคนเมาซึมเศร้าบางคนเมาแล้วเอะอะโวยวายโมโห มันสวก <laughs> มันสวก มันสูน <laughs> มันสวก มันสูน เป็นอีหยังน้อยก็สูนหมดมันต่อไป อันเนี้ยเนี่ยคือเรื่องของการเมาเหล้าอย่างที่เราเห็น เพราะทุกคนจะเห็นคนเมาเหล้าอยู่เป็นชีวิตประจำวัน ซึ่งอันตรายมาก เนี่ยมันสวกขนาดเอะอะโวยวาย ฆ่ากันแตงกันก็ย้อนเมาเหล้าเนี่ยเนาะนะครับอันเนี้ย นี่คือลักษณะของการเมาเหล้าแต่เมากัญชาเนี่ยมันแค่ get high ให้ถึงแค่ get high เราเม้มปากดู ถ้าพอเยอะปากอีกหน่อยมันรู้สึกเหนียวเหนียวปากอันนั้นแหละคุณ get high แล้ว นะครับเหมือนกับที่เราซื้อคอมพิวเตอร์มาเครื่องหนึ่งนะครับแล้วก็ซื้อปรินเตอร์มาเครื่องหนึ่ง เราเสียบเข้าหากันให้มันปริ้นเลยได้ไหมสั่งปริ้นเลยได้ไหมไม่ได้ต้องมี driver ที่จะมาเชื่อมโยงต่อระหว่างคอมพิวเตอร์กับปรินเตอร์ให้มันเชื่อมโยงถึงกันถึงจะทำงานร่วมกันได้เหมือนกันครับ ตัว THC ที่ภายนอกนะครับคือจากกัญชาแล้วก็ CBD ภายนอกนะครับ ที่จากกัญชาจะมาร่วมการทำงานของ CBD ภายใน endocannabinoid เนี่ย มันยังจูนถึงกันไม่ได้ต้องใช้ THC นำในการที่จะจูนให้ถึงกันได้ เหมือนอย่าง driver ที่จะจูนระหว่างคอมพิวเตอร์กับปรินเตอร์ให้ปริ้นงานได้นะครับตอนนี้ขนาดไหนล่ะถึงจะ ถือว่าเป็นการ get high ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ การใช้กัญชาต้อง get high เพราะฉะนั้นการ get high ถ้าคุณกลัวการ get high คือคุณกลัวการเมาของกัญชาเพราะทุกคนไม่เคยเมากัญชา นะครับสมมติว่าเราเดินทาง เราเดินถนนไปเนี่ย นะครับไปเจอคนนอนแอ่งแม่งอยู่ไม่ คือบดิ้นบต้วงอะนะครับสลบสลายอยู่นั่นเราก็โอ้อะไรเนี่ยคนเป็นอะไรไปเราก็ตกใจใช่ป่ะตรงว่าโอ้ตายหรือเปล่าวะนี่ยังไง แต่ถ้าสมมติเราถามว่าเขาเป็นอะไรกันแต่ถ้าเขาบอกว่าเอ๊ะเขาเมากัญชาเราก็สบายใจแล้วไม่มีปัญหาอะไรแล้ว นะครับ เขาเมาเหล้าสมมติว่าเขาเมาเหล้าเนี่ย <laughs> อย่างที่เราเห็นกันอยู่ทุกมื้อเช้าวันนะ เรารู้ว่านะเขาเมาเหล้าที่นอนอยู่นะเขาเมาเหล้า นะครับเราก็สบายใจแค่เมาเหล้าเท่านั้นเอง คงไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็เข้าใจ แต่ตอนนี้ การเมากัญชาเราไม่เคยเห็นบางคนเมากัญชาเนี่ย แค่สลึมสลือ เก็ตไฮอะไรนิดหน่อยโอ้ตกใจกลัวรีบไปหาหมอ บางคนไปถึงกลางทางหายก็มีไปถึงมือหมอหายก็มี แต่จริงๆแล้วถ้าเมากัญชานะครับจะเมาที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ แค่คุณอาบน้ำพักผ่อนนอนหลับมันก็หายหลังจากที่หายแล้วจะสบายตัวสบายปลอดโปร่งมากไม่เหมือนเมาเหล้าถ้าเมาเหล้าหลังจากตื่นเช้ามาแล้วโหปวดหัวหนึบ หน้ามืดตาลายอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้คือความแตกต่างผมจะยกตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องของ การเมาเหล้าเนี่ยซะมากกว่าเพราะว่าในชีวิตประจำวันเราเคยเจอการเมาเหล้าทั้งตัวเองและเห็นคนอื่นด้วยนะครับตอนนี้ในการที่จะทำให้มัน get high เอามาถึงนี้ก่อน เราก็หยอด เอาเริ่มต้น2เลยฮะ2เลยถ้ากลัวนะ2นะก่อนนอนนะครับก่อนนอนประมาณสัก20 นาที30 นาทีก่อนนอนนะหรือหลังอาหารเย็นนะครับต้อง ใช้หลังอาหารเย็นหรือก่อนนอนนะครับอย่าเอาตอนเช้านะครับ เพราะว่ากัญชาเนี่ย นะครับเมื่อใช้แล้วนะครับต้องพักผ่อนต้องหลับนอน ถ้าง่วงนอนอย่าไปฝืนนะครับเพราะฝืนแล้วมันจะแห้ง มันจะเป็นเกิด reflex action นะครับไม่ดีไม่ดีดังนั้นต้องใช้ หลังอาหารเย็นหรือก่อนนอนนะครับเอา2หยดสมมติ2หยดตื่นเช้าขึ้นมาเอ๊ะ ยังไม่เป็นไรนี่ ไม่เห็นมีอะไรเลยแสดงว่าธาตุของเราแข็ง วันพรุ่งนี้เอาใหม่เอา3หยด ยังไม่เป็นไร4หยด5หยดบางคน8หยดถึง get high ก็มีแต่บางคนหยดเดียวก็ get high แล้วก็มีอันนี้ธาตุแตกต่างกันนี่ไงที่ว่ามันเป็นศิลปะนะฮะ นี่ไงที่ว่ามันเป็นศิลปะเพราะฉะนั้นท่านต้องไต่ระดับดู1 2 3 4 5ไปเรื่อยๆจนกว่าท่านจะรู้สึก get high นะครับ เมื่อถึง get high ถ้าสมมติว่าท่าน get high ที่4หยด ท่านก็ลดลงมา3หยดแล้วก็ keep เอา3หยดละตลอดตลอดตลอดไปเลย นะครับ3หยดตลอดไป นะครับถ้าท่าน get high ที่5หยดก็เอามา4หยดก็4หยดตลอดไปอย่างนี้ คือเป็นศิลปะในการดูแลรักษาสุขภาพจากน้ำมันกัญชานะครับ อันนี้ เป็นคำถาม และเป็นปัญหา ที่ทุกคน ถามมาเยอะนะครับถามมาเยอะจริงๆว่าต้องใช้ขนาดไหนอย่างไร นะครับ อย่าลืมนะว่าตอนนี้ตัวกัญชาเนี่ยอย่างที่ผมบอกมันเข้าไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย ให้ร่างกายสมบูรณ์ขึ้นมา active ขึ้นมา อะไรกัน reborn ตัวเซลล์ต่างๆ reborn อะไร ทำให้เซลล์ที่มันตายอ่ะ นะครับน้อยกว่าเซลล์ที่เกิดใหม่ อย่าลืมนะว่าเราตายทุกวันทุกวินาทีคือเซลล์ในร่างกายเราตายทุกวันทุกวินาทีตาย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 ไปและขณะเดียวกันมันก็เกิดมาทดแทนทุกวินาทีเหมือนกัน แต่สำคัญที่ว่า ตายกับเกิดใหม่ reborn ใหม่เนี่ยอันไหนเยอะกว่ากัน ถ้าตายเยอะกว่าเกิดใหม่ละท่านก็จะซูบโทรมซูบโทรมซูบโทรมเหี่ยวแห้งแก่เร็วกว่าปกตินะครับถ้ามัน balance กันท่านก็จะ อยู่คงสภาพเดิมอันนี้คงยากนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ ก็ เซลล์ที่ตายจะมากกว่าเซลล์ที่เกิดใหม่แต่อย่าให้มัน มากกว่ากันเยอะถ้ามากกว่ากันเยอะอันนั้นคือสุขภาพจะไม่ดีท่านก็แก่เร็ว ฉะนั้น ไอ้ตัว CBD เนี่ยจะเป็นตัวชะลอในการที่จะ ไม่ให้เราแก่เร็วไม่ให้เราเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะมันจะคอยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายที่มันสึกหรอไปทุกวัน อันนี้ก็เป็น อะไรอ่ะ เป็นประเด็นที่เราจะต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้องนะครับในการใช้กัญชาครับ ครับสำหรับวันนี้คงพบกันแค่นี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ